ไอ้อันนี้น่าจะยากอยู่นะมันน่าจะลื่นอะ
จริงเหรอ ไม่รู้อ่ะ
กระโดดเฮ้ยกระโดด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพาพี่มาด้วยเหรอขอบคุณ
กระโดด
thank you อ้าวเอ้ยไม่ร่วงว่ะ
ไป ไป
เอ้ยเอ้ยเฮียลื่นแม่งเอ้ยลื่น เอ้ยโย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ดู อ้าว
หนึ่งสองสาม
อ้า ว
ไปฉลามขึ้น
ทวีปไหนเนี่ย
อัลโหล อัลโหล
ได้เลยดิ
ไปดิวะ
โอโนโม
กินอร่อยนะ อร่อยนะ เฮ้ยไม่ได้แล้วตรงเนี้ยเอ็ง โอ้ยแม่งเอ้ยเอ้ยบ้าแม่ง ฮัลโหล ลายตาวะ ตรงนี้คืออะไรวะ ฮัลโหล โอ้โหเนี่ยเอาแล้วไง เฮ้ย เก ฮัลโหล เออ โอ้ เฮียเกือบ โอ้ โอ้ยบอมแด สาม
พุ่งทะยานสุด
โอ้โหแม่งเอ้ย ดับเบิลเก
ชิบหายแล้วตรงนี้แม่งลื่นจัด
เกือบ
พีเอเป็นเกย์
ไม่รู้แล้
พีเอเป็นเกย์
ว มันชนกัน
อย่าดัน
เองอะไรอย่าดันเองอะไรอย่าดัน
สัตว์เทสัตตา
สัตว์ทั้งหลายไม่ให้ไม่อะไร
เพื่อทุกข์
เออ เฮ้ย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 
แกจะตาย
เออ
โอ้ยอย่าทำหมดนะ
หนึ่ง ยี่กูเก็บตรงนี้วะ แย่แล้ว โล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  เฮ้ยท้อว่ะ เอ้าเอ้า เกือบอ้าวเหี้ยแม่ง โอ้แม่งเจ้า อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปมาอะไรที่ลื่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ โดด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  ไปบอย แต่ละคนนี่กินหรอ
พี่เห็นผมไหม
อยู่ไหน
พี่มาข้างบนดิ
ไหนวะ เฮ้ยขึ้นไปไงอะ
ไม่รู้
เราไปได้ปะ ฮัลโหล มันขึ้นตรงไหนอะตรงไฟเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลมันขึ้นตรงไหน
ทอดปลาทอดไก่ทอดปลาทอด
ฮัลโหล
ไก่
โบกี้โกงอะโบกี้โกง
ขออภัย
ฮัลโหล
เพราะฉันใส่
หนึ่ง
ซีไก่
สอง สาม สี่ ห้า
ขอ
ไหนวะ
ไก่โอ
ไหนโบอยู่ไหนอะโบอยู่ไหน ค่อยๆ
ไอ้
เอาล่ะพี่สิทธิ์ เฮ้ยเหี้ยแม่ง เฮ้ยเหี้ย แม่ง ปกติเตลิด เอ้ ไอ้เหี้ย ฮัลโหล เฮ้ยขึ้นไปไงอ่ะเฮ้ย
ไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล บอเป็นเกย์ฮัลโหล
ซุปเปอร์โมซุปเปอร์โมซุปเปอร์โม
หรือว่า โอ้ โห แหม่
โดนเก้
ท้อ
ใครผ่านเก๊
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่งไม่มา ฮัลโหล
อะไรเหรอ
ฮัลโหล
พี่ลองพยายามดูสิ
ฮัลโหล
อ้าว พี่ผมยังขึ้นตรงนั้นได้เลยเมื่อกี้
ไหน ฮัลโหลฮัลโหล
ใครผ่านเก๊
ฮัลโหล
อะอ้าว
ฮัลโหล
เนี่ย ขึ้นมาได้ พี่
อ้าว แม่งเอ้ยเกือบแล้ว ไม่กล้าเสียงเลยวะ
พี่ก็ลองเลียปากแบบเหมือนไอ้คลิปนั้นดิ
ไหนอะ แล้ว
ที่พี่ส่งมา
ฮัลโหล ไอ้ได้ว่ะเนี่ย เออ เออ เออ
ตรงนี้ก็ยากหน่อย
เออ
ฮ่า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 
เออ
พี่เล่นเหรอ
เฮ้ยได้ว่ะ
อะไรพี่
ไอ้เสียงโหยหวนแบบรัวๆได้ว่ะ
ยังเหลืออีกคนยังเหลืออีกคนพี่แป๊บนึงนะ
อะไร
ใช้สูตรนี้ก่อน
เองมันขี้โกงไอ้โบดูพี่ดิ โอ้ย ไม่ทำได้เลยวะ มีแต่คนไอ้ยังมีแต่คนขี้โกง
พี่เดี๋ยวคนอื่นเขาโกงแล้ว
มีแต่คนขี้โกงอ่ะ ดูพี่นี้มาด้วยตัวเอง โอ้มีแต่คนขี้โกงไอ้ยังพี่มาด้วยตัวเอง
โอ้ย
ขี้โกงว่ะ
เขาเรียกว่ามีสูตร
เกลียดเหตุ
ด้าน
ไม่ยอมเหตุแล้ว อ้าวฮู
แก
อ้าวฮู
อะไรเนี่ย
อ้าวฮู
แก
ยี่ฮาว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นไงฮ่าฮ่าไหมล่ะฮ่าฮ่าไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเฮีย เพจ
เออ
เพจเขียว สี่
พี่ไม่ใช่หมา เออ ลาลาลา
ฮัลโหล
ลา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 
ไม่โดนหรอก
ลา
โอ้ยกูจะตาย โอเครอด อย่างน้อยก็ง่ายกว่านะ โอเคข้ามมาเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โหมีอีกเหรอ หนึ่ง แล้วก็ A B C D เฮีย โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว โอ้ยโคตรยากเลย
หมา
เอ๊ะ มีไอ้พ่อมันตายไอ้แบบ
มังมังมัง
เกลียดตรงนี้วะ โอเค A B C D E F G H H โอเค เฮ้ย ผ่านแล้วว่ะ เฮ้ย ผ่านแล้ว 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 สงสัยจะไม่รอดมั้งต้องจบคลิปก่อน ไม่งั้นก็นานนะ